ทางเดินโลหะสีดำปกคลุมไปด้วยฝุ่น การโจมตีด้วยเลเซอร์จากก่อนหน้านี้เหลือเพียงรอยเล็กน้อย ฮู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 เฮอร์คิวลีสแจ็คค่อยๆ แง้มประตูขึ้นอย่างมั่นคง ในเส้นทางเลเซอร์ หลัวเฟิงได้ปกคลุมตัวเองด้วยชุดเกราะที่สัมผัสกับเมฆอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาถูกคลุมทั้งตัว เมื่อมองแวบแรก เขาดูเหมือนรูปปั้นสีแดงเลือดค่าใช้จ่ายหลัวเฟิงพุ่งเข้ามาอย่างดุเดือด แนบชิดกับพื้นและพุ่งไปข้างหน้า เหนือเขา กระสวยที่ทะยานได้เปลี่ยนเป็นป้อมปราการบนภูเขาซิ่ว ซิ่ว ซิ่วลำแสงเลเซอร์พุ่งตรงไปที่ป้อมปราการบนภูเขาและหลัวเฟิง ทันทีที่ป้อมปราการบนภูเขาถูกยิง ภายใต้การควบคุมของหลัวเฟิง มันก็แยกออกเป็นใบมีด สามร้อยหกสิบห้า เล่มทันที เมื่อมีใบมีดจำนวนมากบินไปมา ระบบปฏิกิริยาของเลเซอร์ก็จับได้และเริ่มสร้างเลเซอร์มากขึ้น โดยพุ่งไปที่ใบมีด หลัวเฟิงก็ถูกนวดด้วยการยิงสองสามนัดเช่นกันรวมตัว ทั้งตัวของหลัวเฟิงโดนยิงด้วยเลเซอร์และล้มลงกับพื้นเลเซอร์ที่ด้านข้างทำให้เขาไถลไปทางซ้ายภายในพริบตาหลัวเฟิงกลายเป็นเหมือนลูกปิงปอง ซึ่งถูกเลื่อนไปมาอย่างดุเดือดด้วยการยิงเลเซอร์ ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงรักษาพลังวิญญาณไว้อย่างแข็งแกร่งเพื่อนำทางตัวเองไปข้างหน้า ซึ่งไปข้างหน้า ซึ่งไปข้างหน้าหวือหลัวเฟิงมุดเข้าไปใต้จักรไฟซึ่งติดอยู่กับพื้นและพุ่งเข้าไปในเรือในที่สุดฉันก็เข้ามา หลัวเฟิงรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัวในเวลาเดียวกัน เขารู้สึกถึงความรู้สึกไม่สบายของเถาวัลย์ที่สัมผัสกับเมฆ ราวกับว่ามันยังคงหมุนวนจากการยิงหลายครั้ง หลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ อย่าแสร้งทำ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันจะให้อาหารคุณมากขึ้นเมื่อเรากลับมา สีแดงเลือดของชุดเกราะที่สัมผัสกับเมฆเริ่มส่องแสงระยิบระยับราวกับว่ามันตื่นเต้นมากซัว จากไฟด้านหลังหายไปทันที ประตูห้องนักบินร่วงลงและกระแทกกับพื้นโลหะฉันเก็บเฮอร์คิวลีสแจ็คไว้ บาบาต้ากล่าวหลัวเฟิงสำรวจสภาพแวดล้อมของเขา เขาอยู่ในเส้นทางตรงกว้างขวางบาบาต้า เราจะไปที่ไหนกันดีหลัวเฟิงไม่รู้ว่าอันตรายอะไรรอเขาอยู่ในเส้นทางที่มืดมนนั้น ห้าห้า หลัวเฟิง คุณได้เข้าสู่เรือ เอ็กซ์ แปด หนึ่ง ภูเขามังกรดำแล้ว สบายใจได้ ไม่มีอันตรายอีกต่อไป บาบาตาพูด เดินรีบและมุ่งหน้าไปยังห้องบัญชาการ ใส่อุปกรณ์ส่งสัญญาณเข้าไปในระบบ เอ ไอ ของเรือ เมื่อฉันเชื่อมต่อกับเรือโดยตรงแล้ว ฉันจะสามารถเจาะเข้าไปในการป้องกันของ เอ ไอ และควบคุมมันได้เข้าใจแล้ว หลัวเฟิงพยักหน้าทันใดนั้น มีบางสิ่งที่คล้ายกับการ์ดเก็บข้อมูลสำหรับสมุดบันทึกปรากฏขึ้น หลัวเฟิงยกมือขึ้นเพื่อรับมันเพียงแค่ใช้ด้านสีทองและสอดเข้าไปในช่อง ไปที่ห้องบัญชาการกันเถอะ บาบาต้ากล่าวนำไปสู่ หลัวเฟิงคิดซ้ายภายใต้คำแนะนำของบาบาตา หลัวเฟิงดำเนินการอย่างรวดเร็วในเรือมังกรดำห้องบัญชาการเรือ Black Dragon Mountain เอ็กซ์ แปด หนึ่ง มันมืดและดำเมื่อหลัวเฟิงเลื่อนผ่านประตูก่อนหน้านี้ วินาทีที่เขาเข้าไปในเรือดิ่งห้องบัญชาการที่กว้างขวางสว่างขึ้น ชายในชุดเครื่องแบบทหารนั่งสงบนิ่งอยู่ใจกลางห้องบัญชาการ ข้างหลังเขาคือลูกน้องสามคนในชุดสีดำยืนอยู่ ชายในเครื่องแบบคนนี้และลูกน้องทั้งสามไม่ขยับเขยื้อนหน้าจอควบคุมของห้องบัญชาการสว่างขึ้น เอส เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ หน้าจอแสดงคำศัพท์ภาษาจักรวาลจำนวนมากการแปลนักอ่านวิญญาณนักท่องดาวเผ่าพันธุ์มนุษย์บุกรุกระดับอันตราย อ่อนแอมาตรการกำจัดภายในระดับล่างของเรือ เอ็กซ์ แปด หนึ่ง ภูเขามังกรดำ ห้องที่ปิดสนิทก็สว่างขึ้น ภายในวางหุ่นยนต์โลหะสามตัวที่ไม่เคลื่อนไหว หุ่นยนต์สามตัวนี้สูงประมาณ สองจุดหนึ่ง หรือ สองจุดสอง เมตร ทั้งตัวเป็นสีดำ ดวงตาเป็นคริสตัลสีแดงดิ่งเมื่อสัญญาณจากระบบ เอ ไอ หลักของเรือมาถึง ดวงตาคริสตัลสีแดงของหุ่นยนต์โลหะทั้งสามก็สว่างขึ้นค่ะ ค่ะ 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 แคปซูลพลังงานพร้อมกับร่างกายของพวกเขาเริ่มหมุนอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันประตูห้องนั้นก็เปิดออก หุ่นยนต์ทั้งสามก้าวออกมาอย่างเป็นระเบียบและกลายเป็นลำแสงสามลำที่มุ่งผ่านทางเดินระดับล่างไปยังทางเดินระดับกลาง ตอนนี้หลัวเฟิงอยู่ที่บันไดระหว่างระดับกลางและระดับหลัวเฟิงรีบเดินตามบันไดไปที่ชั้นบนหลัวเฟิง มีหุ่นยนต์โลหะสามตัวบินอยู่ข้างหลังเพื่อฆ่าคุณ บาบาต้ากล่าวหลัวเฟิงตกตะลึงแล้วรีบลุกขึ้นโดยเว้นระยะห่างให้มากที่สุด สายตาของเขาจับจ้องไปที่บันไดข้างหน้า เท้าของหลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือน นั่นคือการสั่นของเท้าที่รีบเร่งและตามทันบาบาต้า คุณไม่ได้บอกว่าจะไม่มีอันตรายอีกต่อไปเมื่อเราเข้าไป เรือลำนี้จมมานานกว่าแปดแสนปีแล้ว จริงๆ แล้วมันยังรองรับหุ่นยนต์ของมันได้ มากเสียจนพวกมันยังทำงานอยู่ ไอ้คนปากแข็งบาบาตาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า เจ้าของเรือลำนี้ต้องรวบรวมเซลล์พลังงานจำนวนมากไว้ในห้องเก็บของ เพื่อให้มันสามารถรักษาพลังงานไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ลู่เฟิงไม่มีเวลาคุยกับบาบาต้านั่นเป็นเพราะ หุ่นยนต์โลหะมาถึงแล้วดังก้องลำแสงสีดำตามบันไดพุ่งไปที่ชั้นบนอย่างดุเดือด หลัวเฟิงมองเห็นหุ่นยนต์โลหะอย่างชัดเจน ร่างกายทั้งหมดของพวกมันทำจากโลหะเหล็ก ดวงตาของมันเป็นสีแดง กำปั้นของพวกเขาดูไม่เข้ากัน เพียงเพราะขนาด พวกมันใหญ่เกินไปเหมือนค้อนหนักสองสามอันหยุดพักกระสวยทะยานของหลัวเฟิงเปลี่ยนเป็นสว่านเจาะภูเขา ในช่วงเวลาที่หุ่นยนต์กำลังพุ่งผ่าน สว่านเจาะภูเขาสว่างขึ้นด้วยลำแสงสีทองสิบแปดลำ โอบรอบสว่านอย่างรวดเร็วและรวมตัวกันที่ปลายอังสว่านเจาะภูเขามาพร้อมกับลมที่น่าสะพรึงกลัวและเสียงเสียดหูเจาะเข้าที่อกของหุ่นยนต์ตัวใดตัวหนึ่งอย่างรวดเร็ว ณ จุดนี้หลัวเฟิงเป็นนักอ่านวิญญาณนักเดินทางระดับสามดาว กระสวยทะยานยังไปถึงระดับสองจากเก้าขั้นของสามรัฐใหญ่ ควบคุมพลังงานวิญญาณสิบแปดสายพร้อมกันแม้แต่หงส์และเทพเจ้าสายฟ้าก็ยังได้รับความเสียหายจากการโจมตีดังกล่าวรวมตัว หุ่นยนต์โลหะบินตรงขึ้นบันไดและชนเข้ากับผนังหวด หวดหุ่นยนต์อีกสองตัวที่อยู่ด้านล่างก็รีบลุกขึ้นเช่นกันดังก้องหมัดหนักๆพุ่งเข้าใส่หน้าของหลัวเฟิง ขณะที่สว่านเจาะภูเขาเพิ่งโจมตีหุ่นยนต์ไปหนึ่งตัว มันไม่มีเวลาฟื้นตัวและโจมตีเป็นครั้งที่สองวอ หลัวเฟิงแอบตกใจ มันเร็วกว่าความเร็วในการบินของฉันเล็กน้อยในเวลาเดียวกัน แส้ประหลาดก็ปรากฏขึ้นที่มือขวาของหลัวเฟิง ก่อตัวเป็นเส้นโค้งฟาดเข้าที่หัวของหุ่นยนต์โลหะอย่างโหดเหี้ยม ป๊า ขณะที่โดนแส้ฟาด หุ่นยนต์โลหะยังคงต่อยไปที่ร่างของหลัวเฟิง เถาวัลย์และใบไม้จำนวนมากปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา ทับซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้น เพื่อปกป้องเขาชู่หลัวเฟิงถูกชกด้วยกำปั้นและบินไปข้างหลัง ในช่วงเวลานั้น สายตาของเขาเย็นชามีเศษสีแดงเหมือนเลือดปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เศษนี้คมอย่างไม่น่าเชื่อเศษแก่นแท้ทองแดงลูกผสม ตัดหัวมันออกทันใดนั้น ได้พลังวิญญาณที่เหนียวแน่นมากสิบเก้าเส้น เช่นหนวดสิบเก้าเส้นพันรอบชิ้นส่วนสีแดงเลือด ในช่วงเวลานั้น มันได้ส่งแรงขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งมากออกมา สิ่งนี้ทำให้ความเร็วของชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้เนื่องจากมันมีความคมอย่างไม่น่าเชื่อ แรงต้านของอากาศจึงต่ำมาก แรงขับเคลื่อนเกินต้านทาน โดยธรรมชาติความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซิ่วเศษสีแดงเลือดนั้นรวดเร็วจนน่าตกใจ มันบินตรงไปที่หัวของหุ่นยนต์ทั้งสามตัวทันที พยายามที่จะตัดหัวของพวกมันให้สะอาดค่ะเสียงที่เสียดหู มีประกายไฟจากคอของหุ่นยนต์โลหะจริงๆ เศษแกนทองแดงลูกผสมที่เร็วมากในตอนแรกถูกเบี่ยงเบนออกไป หลังจากได้รับการโจมตีอย่างหนัก หุ่นยนต์ก็ล่าถอยไปเล็กน้อย หลัวเฟิงเบิกตากว้าง เห็นได้ชัดเจนว่าคอของหุ่นยนต์มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย ไม่มีแม้แต่บาดแผลที่เหมาะสมหวด หวด หวดหุ่นยนต์ทั้งสามกลายเป็นลำแสงและพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งโดยไม่มีความรู้สึกหรืออารมณ์ใดๆ ในดวงตาคริสตัลสีแดงของพวกมันบาบาตะ หุ่นยนต์พวกนี้คืออะไร หลัวเฟิงตะโกนในใจ เขาไม่มีการอะไรเหลืออยู่แล้ว แม้แต่เศษแก่นแท้ทองแดงผสมก็ไม่มีผลใดๆ ภายในการคำนวณของหลัวเฟิงอาศัยการเจาะภูเขา เขาสามารถเทียบเคียงกับนักท่องดวงดาวระดับเจ็ดหรือแปดได้อย่างไรก็ตาม โดยอาศัยเศษแก่นแท้ทองแดงผสม บางสิ่งแม้แต่นักสู้ระดับอมตะก็ยังมีปัญหาในการสร้างความเสียหาย เขาอาจทำอันตรายต่อนักสู้ระดับหนึ่งดาวได้ อย่างไรก็ตาม ข้อสันนิษฐานของเรื่องนี้ก็คือ ศัตรูยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่เคลื่อนไหว ปล่อยให้เขาโจมตีบาบาตะ แล้วไงต่อ หลัวเฟิงกล่าวไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ฉันกำลังดำเนินการอยู่ บาบาต้ากล่าวคุณกำลังทำงาน หลัวเฟิงไม่สามารถกังวลเกี่ยวกับสิ่งอื่นใด เขาเลี้ยวไปตามทางเดินและวิ่ง อย่างไรก็ตาม ความเร็วของเขาเทียบไม่ได้กับหุ่นยนต์โลหะสามตัว ดังนั้นเถาวัลย์ยาวสองต้นงอกขึ้นในมือของหลัวเฟิง เมื่อเขาเห็นว่าพวกมันกำลังเข้ามา เขาจะฟาดพวกมัน ด้วยวิธีนี้ เขาจัดการให้พวกมันช้าลงไม่ดี ฉันมาถึงทางตันแล้ว พลังงานวิญญาณของหลัวเฟิงได้สแกนสถานที่แล้ว และเขาก็ตระหนักว่าไม่มีเส้นทางข้างหน้าให้วิ่งอีกแล้ว หืม หลัวเฟิงตกใจ พลังวิญญาณของเขาตระหนักได้ว่าหุ่นยนต์โลหะสามตัวที่อยู่ข้างหลังล้มลงและไม่ขยับเขยื้อน หลัวเฟิงหันกลับมาหุ่นยนต์โลหะสีดำสามตัวไม่ขยับเลยหลัวเฟิง หุ่นยนต์ทั้งสามตัวนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน บาบาต้ากล่าวควบคุม หลัวเฟิงตกใจมากหุ่นยนต์โลหะเหล่านี้ถูกควบคุมโดยระบบเอไอไร้สายของเรือ เนื่องจากพวกมันเป็นสัญญาณไร้สายจริงๆ ตราบใดที่ระดับความปลอดภัยไม่สูงนัก ฉันก็สามารถแฮ็กเข้าไปได้ เมื่อคุณสู้กับพวกมันก่อนหน้านี้ ฉันทำงานอย่างรวดเร็วในการแฮก และตอนนี้ฉันสามารถควบคุมหุ่นยนต์ทั้งสามตัวได้ทั้งหมดแล้ว บาบาต้าพอใจกับตัวเองมาก ระดับอันตรายของหุ่นยนต์ไม่สูงมากนัก แค่ร่างกายทั้งหมดของพวกมันเป็นโลหะ ทั้งสามตัวนี้ทำจากโลหะอิตเทรียมสีดำ ต่อให้คุณทำลายมันยากมาก โลหะอิตเทรียมสีดำแม้แต่การต่อสู้ระดับจักรวาลก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อทำลายมันข้อดีเกี่ยวกับหุ่นยนต์โลหะคือพวกมันมีความทนทานสูงมาก และคุณสามารถใช้โลหะที่แข็งแกร่งเพื่อสร้างพวกมันได้ อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนนั้นมีมากเกินไป ตัวอย่างเช่น พวกมันทั้งสามไม่มีสติปัญญา ดังนั้นการโจมตีของพวกมันง่ายๆ ด้วยสติปัญญามากกว่านี้ ถ้าทั้งสามร่วมมือกัน ในขณะที่พวกเขาอาจมีปัญหาในการฝ่าเถาวัลย์เมฆและฆ่าคุณ การจับตัวคุณคงไม่ใช่เรื่องยาก บาบาตะกล่าวว่า เอาล่ะ ไปที่ห้องบัญชาการหลัวเฟิงสูดหายใจลึกเดินไปข้างหน้า หุ่นยนต์โลหะสามตัวเดินตามหลังอย่างเชื่อฟังจู่ๆหลัวเฟิงก็มองไปข้างหน้า มันเป็นประตูสีเงินที่ดูสวยงามเรามาถึงห้องบัญชาการแล้ว บาบาต้ากล่าว